คลิปนี้เราจะมาสนทนาธรรมกับ พระอาจารย์อ้อหลวงพี่อ้อหลวงพ่ออ้อ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้พระอาจารย์แนะนำตัวก่อนครับ แล้วผมจะให้พระอาจารย์ตอบก่อนหาว่า นั่งเสมอพระอย่างเงี้ยนะครับไอ้คนโลกสวยเนี่ยผมบอกผมนั่งเสมอพระ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับก่อนอื่นพระอาจารย์แนะนำตัวแนะนำตนก่อนครับว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรครับผม
สาธุเจริญพรอาตมาภาพพระใบดีกามงคลปัญญาทีโป
ครับ
นะครับหรือชื่อเล่นที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าพระอาจารย์อ้อ
ครับ
นะครับ ก็อาตมา เป็นเจ้าสำนัก ของสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมแม่พิมพรตำบลคลองโคนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ครับผม ครับผม
นะครับ ย้อนคำถามตะกี้คุณโยมถามว่า
ผมนั่งเสมอพระ
การนั่งเสมอพระเนี่ยอย่างเงี้ยนะคุณโยม นะ แหมถ้านั่งเสมอพระอย่างเงี้ยแสดงว่าพระต้องหนีขึ้นไปนั่งบนหลังคากันแล้วมั้งเนี่ย
ถ้านั่งรถนี้พระตายเลย
นะเขาเรียกว่าการนั่งเสมอพระเนี่ยมันเป็นคำเปรียบเปยคุณโยม
ครับ
นะครับแต่ถามว่าเสมอไหมไม่เสมอไม่เสมอในที่นี้หมายถึงว่า เรานั่งคนละที่
คนละอาสนะคนละอาสนะ
คนละอาสนะคือหมายถึงว่าคนละที่
เก้าอี้คนละตัว
เก้าอี้คนละตัว
ครับ
นะครับเขาไม่เรียกว่าเสมอแต่เป็นวาทะของโยมที่เป็นภาษาเหมือนเราแซวกัน นะครับอย่างเช่นเหมือนกัน เวลา อาตมาภาพไปรับบาตร
ครับ
นะ โยมยืนรับพรกับโยมนั่งรับพร หรือโยมใส่รองเท้า เนี่ยหรือโยมยืนบนรองเท้าเนี่ย โยมเขาบอกว่าเสมอพระไม่ดี บางโยมเขาบอกว่าไม่เป็นไร ต้องลอง มีพื้นรองเท้ารองหรือจะมี รองเนี่ยอาตมาบอกว่า
พระเดี๋ยวก่อน พระผิดวินัยไหมพระอาจารย์
ไม่ผิดโยม
โยมบาปไหม
ไม่บาปโยม
ฟังไว้นะครับ
นะครับไม่บาปโยม
คือใส่รองเท้าใส่บาตรเนี่ย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับวินัยสักข้อหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าเรื่องวินัยเลย แต่ด้วยความเคารพ
ครับ
นะครับมันเป็นเรื่องการเคารพ
ครับ
นะครับนั่นการเคารพผู้ทรงศีล
ครับ
นะครับโดยมารยาท
ครับผม
นะครับเป็นเรื่องการเคารพและมารยาท
คือถ้าพื้นที่นั้นสกปรกนะครับคุณใส่รองเท้าได้ตามปกติ
ใช่ครับพระไม่อาบัติ นะครับพระไม่บาปโยมก็ไม่บาป
โยมก็ไม่บาป ครับ
นะครับ มันเป็นสถานะแต่ละฐานะแต่ละสถานที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับเช่น ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่ว่าอาจจะมีน้ำขังต้องมีไม้อะไรหนุนรองหน่อยเป็นทางเดินแล้วพอดีพระเดินเท้าเปล่าลุยน้ำมา
ครับ ครับ
นะครับโยมเขาอาจจะว่าถูกน้ำตรงนั้นไม่ได้เขาอาจจะเป็นแผลที่เท้าหรืออะไร
ใส่รองเท้าใส่บาตรไม่ผิดอะไรนะครับ
นะครับ การนั่งหรือการยืนก็ไม่เป็นสิ่งที่บาป
พระอาจารย์ผมใส่หมวกและใส่บาตรได้ไหม
นะครับ ได้แต่ว่าไม่สมควร
ไม่สมควรไม่เหมาะกับไม่
ไม่ถูกเขาเรียกว่าไม่ถูกกาลเทศะ
แต่ถ้าฝนตกใส่ได้นะครับ
อย่างเช่นว่ายืนกลางร่มรับบาตรก็ยังได้
ครับ
นะครับ ยืนกลางร่มรับบาตรได้กับการใส่หมวก
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าใส่หมวกเช่น โยมตอนนั้นอากาศหนาวโยมไม่ค่อยสบาย บางครั้งอาจจะพูดว่าหลวงพ่อผมขออนุญาตผมถอดหมวกไม่ได้นะ
ใส่ไปครับ ครับ
ไม่เป็นไรโยม
พระไม่อาบัตินะครับโยมไม่บาป
นะครับ โยมไม่บาป
ครับผมแต่
มันอยู่ที่สถานะและเหตุผลนั้นๆมันเป็นเพียงแค่เรื่องว่ามารยาทและกาลเทศะ
วันนี้ผมไม่ขอ ครับผม
นะครับก็สาธุเจริญพรโยม
วันนี้ผมจะมาให้หลวงพ่อเทศน์ให้ฟังนะครับ บวรไม่พอสำหรับยุคนี้นะครับ ทำไมต้องมากกว่าบวรครับพระอาจารย์
สาธุเจริญพรโยมคำว่าบวรหมายถึงวัด บ้านโรงเรียน อาตมาบวกไปก็คือหน่วยงานราชการด้วย นะครับที่ไม่พอเพราะว่าหนึ่ง มีคำถามมากมาย นะครับว่า เรื่องของกิจของสงฆ์เนี่ยคุณโยม วัดบ้านโรงเรียน นะครับต้องอยู่คู่กัน นะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ย ในพุทธศาสนาเราเนี่ย คำว่าบวรเนี่ยต้องอยู่ด้วยกัน
ครับ
แล้วต้องหน่วยงานราชการด้วย
ครับ
นะครับหน่วยงานราชการด้วยนะครับต้องประสานงานกัน
ครับ
ความสมัครสมานสามัคคีความเข้าถึง นะครับความเข้าถึงในปัญหา ที่เราเผชิญที่เราต้องการช่วยเหลือนะครับ มีหลายฝ่ายหลายโยม
ครับ
นะครับเข้าใจว่ากิจของสงฆ์ไหมที่ทำไมพระต้อง ออกไปแจกของญาติโยม นะคุณโยมอนุเคราะห์สงเคราะห์นะคุณโยมมันไม่เป็นกิจของสงฆ์หรือ นะครับการอนุเคราะห์การสงเคราะห์นะครับ
เป็นกิจของสงฆ์ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลย
ใช่ครับครั้งพุทธกาลก็มีเรื่องเล่าอยู่
ครับ
นะครับมีเรื่องเล่าฝนตกน้ำท่วม
ครับ
ทำไมพระพุทธเจ้าต้องไปช่วยเหลือญาติโยม นะครับฝนตกน้ำท่วมครั้งพุทธกาลก็มีอยู่ นะครับไม่ใช่ว่ามีในยุคเรา นะครับไปสร้างบ้าน นะครับสร้างกุฏิเนี่ยถามว่ากิจของสงฆ์หรือ นะครับกิจของสงฆ์อยู่ไม่ใช่โยมบางโยมเข้าใจผิด
แต่ก่อนนู้นวิชาช่างหมดอยู่ที่วัดหมด
นะครับ ใช่ นะครับแต่จริงๆแล้ว นะครับ วัดที่ยังไม่ได้พัฒนานะครับยังมีการก่อสร้างอะไรอย่างเนี่ย นะครับคือการกิจของสงฆ์ กิจในการพัฒนาโยมแต่กิจของสงฆ์ที่เราเข้าใจกันคือทำวัดสวดมนต์บิณฑบาต นะครับแล้วก็กวาดลานวัด
อันนั้นก็เป็นกิจของสงฆ์เหมือนกัน
อันนั้นคือกิจหลักของการเป็นพระ
ครับ
กิจของสงฆ์รองลงมาก็คือการพัฒนาการ มีศิลปะลายมือในการช่วยดูแลวัดช่วยทำอะไรเป็นเรามีฝีมือเช่นในอดีตเราเป็นฆราวาสเราเคยเป็นฝ่ายช่างมา
ครับ
ช่างไม้ช่างปูน
พระทำได้นะครับไม่อาบงอาบัติอะไร
นะครับ พระทำได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องการอาบัติ
ครับ
นะครับไม่เกี่ยวเรื่องการอาบัติพระทำได้โยม
ครับ
นะครับพระทำได้
พระทำได้ทุกอย่าง
นะครับเป็นการพัฒนาเป็นกิจของสงฆ์ในด้านพัฒนาโยมเขาเรียกว่ากิจของสงฆ์ด้านพัฒนา
ครับ ครับ ครับผม
นะครับเป็นกิจของสงฆ์ด้านพัฒนากัน
ครับ
นะครับ คำว่าบวรเนี่ยคุณโยมเราต้องอยู่คู่กัน
ครับ
นะครับเราขาดกันไม่ได้เลยนะครับหน่วยงานราชการต้องเชื่อมต่อกันในยามที่เกิดปัญหาความช่วยเหลือการอนุเคราะห์สงเคราะห์ใดๆเนี่ยมันต้องอยู่ร่วมกัน
ครับ
พระสงฆ์เราในยุคนี้ต้องมีบทบาทในสังคม นะครับในการสาธารณะสงเคราะห์การอนุเคราะห์เนี่ยคุณโยมมันต้องมีบทบาท นะครับเพราะว่า พระอย่างที่ครูบาอาจารย์องค์หลวงพ่อแดงซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของอาตมา
ต้นแบบของพระอาจารย์เลย
ครับเป็นพระบูชายะนะครับอยู่กับท่านมาหลายสมัย
ครับผม
ท่านสั่งสอนเสมอเลยว่าเรากินข้าวโยม นะเรากินข้าวโยม เราต้องช่วยเหลือญาติโยมด้วยในยามที่สภาวะสังคมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี
ครับ
พระเราต้องมีบทบาทในการช่วยเหลือ
ครับ
ญาติโยม นะครับพระในยุคนี้ New Normal แล้วคุณโยมจะมาเช้าเอนเพนนอนนะครับกลางคืนดูหนังจีนรอมาม่าไวๆไม่ได้แล้วคุณโยม นะครับไม่ได้แล้วครับ
ต้องพัฒนา
ต้องพัฒนาครับ พัฒนาทั้งทุกอย่างในเรื่องกิจของสงฆ์พัฒนาวัดพัฒนาด้านการศึกษาพัฒนาการสาธารณะสงเคราะห์การอนุเคราะห์ต้องมีหมดโยม
ครับ
นะครับต้องมีหมด
พระนี้เปรียบเสมือนซูเปอร์แมนเลย
ใช่ครับถ้าในยุคนี้นะสังคมยุคนี้เนี่ยก็บอกว่าพระเป็นซุปเปอร์แมนก็ได้
ทำได้ทุกอย่าง ครับผม
นะครับแต่เราต้องอยู่ในกรอบ นะครับอยู่ในกรอบนะครับว่าสิ่งนี้เราควรทำได้
ครับ
ขนาดไหน
ครับ
นะครับต้องอยู่ในกรอบด้วยอยู่ในวินัย
ครับ
นะครับต้องอยู่ในพรบของคณะสงฆ์ด้วย นะครับ
นี่นะครับพระอาจารย์ จะจบปริญญาโทครับจากมจร.และจะจบปริญญาเอกอีก
ครับก็ ตอนนี้ปีนี้ก็เรียนต่อปริญญาโทจะจบปีนี้นะครับก็หลวงพ่อแดงท่านก็จะส่งต่อให้เรียนปริญญาเอกอีกนะครับเพราะหลวงพ่อแดงท่านจบด็อกเตอร์มา
ครับ อีกใบหนึ่ง ครับ
นะครับท่านจบด็อกเตอร์มาท่านบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาต้องมีความรู้ทุกคน
ครับ
พระเราในยุคนี้ต้องมีความรู้
ไม่มีความรู้ลำบาก
ใช่คุณโยมเพราะโลกมันเปลี่ยนไปคุณโยม
ครับ ครับ
นะครับอย่างที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยตรัสไปว่า นะครับ
ครับ
อนาคตข้างหน้าเนี่ย เราต้องทันโลกหรือเราจะตามโลกทันยังไงตามยังไง นะครับก็คือการศึกษานี่เอง
ครับ
นะครับการศึกษาจะสามารถจะตามได้ทุกอย่าง นะครับ
พระต้องทันโลกถ้าตามโลกพระลำบาก
ใช่เราต้องมีแยกเหตุผลว่าระหว่างทันโลกกับตามโลก
ครับ
ทันยังไงและตามยังไง
พระอาจารย์อธิบายฟังนิดนึงครับ
นะครับเช่นเราจะทันโลก เช่นเพื่อนเรา ยกตัวอย่างของการเป็นฆราวาสนะคำว่าทันโลกเช่นเพื่อนบ้านเราเขาออกรถป้ายแดง
ครับ
รถรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานี่รถตกยุคไปแล้ว
ครับ
เราจะเอาเขามั่งก็คือทันเขา
ครับ
แต่ถามว่าในสภาวะความเป็นจริง สถานะเราต่างกับเขา ทันแล้วเราเป็นทุกข์
ทันแล้วเป็นทุกข์
ทันแล้วเราเป็นทุกข์ ทันแล้วเราต้องมาแบกอะไรอีกหลายๆอย่าง
สู้ไม่ทันดีกว่า
สู้ไม่ทันทันดีกว่าสู้เราตามเขาดีกว่าตามนี้หมายถึงว่าตามโลกอ๋อรถป้ายแดงรุ่นนี้มีแล้วยี่ห้อนี้ออกมาใหม่นั่นแหละครับ
ครับผม ตามโลกดีกว่า ครับ
แค่รู้ไว้ใช่ว่า
ครับผม
นั่นคือทันนั่นคือตาม
ครับ ครับผม
นะแต่เราอย่าไปทันเขา
บางเรื่องควรทันบางเรื่องควรตาม
ใช่บางเรื่องที่เราต้องทันหมายถึงเรื่อง
อย่างกับโควิดเราต้องทันโลก
เราต้องทันโลกเช่นว่า ในสังคมปัจจุบันเรามีเรื่องโรคระบาด เราต้องทันยังไงทันในที่นี้หมายถึงการป้องกันตัวเองการ save ตัวเองการมีความรู้ว่า เราจะนำโรคมาสู่เรายังไงหรือโรคมันจะมาสู่เรายังไงนั่นคือทัน
ครับ
แห่งความรู้ของการที่เราจะ
ทันแบบนี้มีประโยชน์
มีประโยชน์แต่ถ้าทำแบบตามแบบว่า ฉันไม่ยอมเธอมีฉันมี อย่างนั้นเขาเรียกว่าทุกข์
ทุก
ทันแบบมีทุกข์ทันไม่ได้ทันแบบฉลาด
ครับ
ทันไม่ได้ทันแบบมีสติ
ครับ
นะครับถ้าในหลักธรรมก็คือทันแบบไม่มีสติ
ครับผม
นะครับ ตามในที่นี้ถึงเราไม่มีแต่เราตามเราสามารถพูดได้ว่ารถยี่ห้อนี้ออกมาใหม่แล้วชื่อนี้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ ใช้น้ำมันเท่านี้เซฟน้ำมันเท่านี้เราสามารถพูดได้
ครับ
นี่คือเราตามแล้ว
ตาม
เรารู้แล้ว
บางอย่างตามบางอย่างต้องทัน
แต่ละทันเรายังไม่มีเพราะว่าทันเราไม่อยากที่จะต้องทันต้องเหมือนเขา
ทันโลกเราอาจจะทุกข์
เราอาจจะทุกข์เพราะว่าสภาวะ
ครับ
เราไปทันเขาแต่เราไม่ดูสภาวะตัวเราเอง
ครับผม
นะครับคือเราขาดสติ นะครับเราขาดสติ
ครับก่อนจบในคลิปนี้นะครับพระอาจารย์ให้พรแบบนักศึกษาปริญญาโทหน่อย
นะครับ ครับ
สวดมนต์คือพระนี่ต้องเกือบได้ทุกอย่างนะครับเจิมรถต้องได้เจิมบ้านต้องได้ ผมขอพรพระอาจารย์สวดเป็นภาษาบาลีนิดนึงครับผมก่อนจบคลิปนี้
ครับ ก็สาธุอนุโมทนานะคุณโยมก่อนจากกันนะครับก็ อย่าถือว่าเป็นการเทศนะคุณโยมนะเขาเรียกว่าปกถาธรรมนะครับก็ขอ
เทศแล้วคนเบื่อ
อวยพรเป็นภาษาบาลีนะครับก็เพียงสั้นๆที่คุณโยมรู้จักกันง่ายๆ
ครับ
เราไม่ต้องเอายาวเพราะคุณโยมก็ฟังคำอวยพรเป็นภาษาบาลีมาเยอะ
ครับ
แค่อายุวันโนสุขังพลัง
จบ
นะครับภวัตุเตสัพพมังคลังวินาศสันตุแค่นั้นพอแล้วคุณโยม
อาจารย์สั้นๆนิดหนึ่งครับอะไรนะ
นะครับ อายุวันโนสุขังพลัง
อายุวันโนสุขังพลัง
ภวัตุเตพระมังสันตุ
แค่นี้พอแล้ว
พอแล้วคุณโยม
ครอบจักรวาล
ใช่แล้วคุณโยมนะครับแล้วท้ายสุดนี้นะครับก็จะขอฝากเป็นภาษา
นี่
ไทยๆเรานะครับก็ขอ อวยพรนะเป็นคำอวยพรคุณโยมเป็นภาษาไทยบ้านๆเราไม่ต้องเอาเป็นวาทาพระนะกัน
ครับ
นะคุณโยมนะเราได้เข้าใจเป็นภาษากันง่ายๆ นะครับ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกล่า ขอจงประสิทธิ์ประสาทสาธุชนญาติโยมที่มีจิตเป็นกุศล มีธรรมะ เป็นที่ตั้ง มีสติ ขอจงแคล้วคลาดปลอดภัยนานาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงบุญบารมีใดๆ ที่คุณโยมมีจิตเป็นกุศลได้ทำมาแล้ว ขอจงนำติดไปทุกภพทุกชาติ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์ใดๆจงมาลายหายไป ด้วยนะโมพุทธายะเจริญสุขเจริญธรรมเจริญพร
กราบนมัสการครับสวัสดีครับท่านผู้ชม